ได้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องชงกาแฟ Magister รุ่น Delta ครับเครื่องแรกที่แรกและก็ที่เดียวของเมืองไทยครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟรุ่นหนึ่งครับซึ่งเป็นเครื่อง Magister ครับสัญชาติอิตาลีครับมาจากเมืองมิลานครับซึ่งรุ่นนี้ที่เห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นรุ่นซีรีส์ที่เรียกว่าเดลต้าครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องชงกาแฟขนาด commercial ครับเครื่องใหญ่ 2 หัวชงครับคุณสมบัตินะครับอย่างแรกเลยเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องชงกาแฟที่มีขนาดหม้อต้ม 11 ลิตรครับมีกำลังไฟอยู่ที่ 4,500 วัตต์ครับแล้วก็มีขนาดน้ำหนักของเครื่องเนี่ยโดยที่ไม่รวมกับน้ำนะครับอยู่ที่ 74 กิโลกรัมนั่นเองครับตัวเครื่องเนี่ยครับเป็นระบบ automatic นะครับ2หัวชงนะครับแต่ละหัวชงเนี่ยจะมีปุ่มครับทั้งหมด 6 ปุ่ม ซึ่งจะมากกว่าเครื่องชงกาแฟทั่วไป 1 ปุ่มใช่ไหมครับซึ่งปุ่มสุดท้ายที่เราเห็นเนี่ยครับจะเป็นปุ่มน้ำร้อน สามารถกำหนดการจ่ายปริมาณของน้ำร้อนออกมาได้นั่นเองครับและนอกจากจะมี 2 หัวชงแล้วครับเครื่องนี้ยังมี 1 ท่อน้ำร้อน 2 ท่อ steam ครับและก็พิเศษมากๆครับรุ่นนี้จะมีก้าน steam ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น auto steam นะครับแถมมาด้วยอีก 1 ก้านครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมการ steam นมให้เป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองครับสามารถควบคุมให้ฟองนมครับทำออกมาเนี่ยได้เนียนนุ่มครับแล้วก็อุณหภูมิเท่ากันทุกครั้งครับเรามาดูที่ตัวเครื่องบ้างครับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น stainless steel นะครับอย่างดีทั้งเครื่องเลยนะครับตั้งแต่ข้างบน panel นะครับข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวถาดน้ำทิ้งนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมีไฟ LED ส่องสว่างครับขณะทำงานนะครับสามารถที่จะเห็นช็อตในการทำงานเนี่ยได้อย่างง่ายดายยังไม่พอครับข้างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นเฟรมครับที่เป็นพลาสติก ABS ครับแล้วก็จะมีเป็นสแตนเลสนะครับที่อยู่ฝาข้างแล้วก็จะมีเป็นไฟ LED ครับเห็นการส่องการทำงานนะครับในขณะที่เราเปิดเครื่องด้วยเพิ่มความหรูหราและก็ความเท่ในการใช้งานอีกด้วยครับ และอีกอย่างครับเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องที่ควบคุมอุณหภูมินะครับแบบ PID ครับซึ่งเครื่องนี้เนี่ยครับสามารถควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอลได้อย่างแม่นยำมากๆรองรับการขายที่สูงมากๆเราจะเห็นว่าจะมีหน้าจอ panel อยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่งหน้าจอตรงนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวควบคุมทุกอย่างของเครื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมในการอุณหภูมินะครับสามารถตั้งเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ได้สามารถควบคุมอุณหภูมิ boiler ครับชอบกาแฟแบบไหนเข้มอ่อนให้อุณหภูมิร้อนมากหรือร้อนน้อยสามารถควบคุมได้เพียงการเข้าโปรแกรมแค่แป๊บเดียวครับแล้วก็ยังสามารถตั้งชื่อร้านได้ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องเองได้ทำ auto back flush หรือว่าล้างเครื่องอัตโนมัติเองได้สามารถตั้ง pre-brewing ครับหรือว่าการพรมน้ำก่อนการสกัดได้ทุกปุ่มนะครับย้ำว่าทุกปุ่ม สามารถเซตได้ครับว่าอยากให้พรมน้ำกี่วิบ่มกี่วิ สกัดกี่วิ สามารถตั้ง shot timer ครับให้เป็นแบบ chrono function มีนาฬิกาขึ้นมาโชว์ในขณะที่เราทำงานครับ เพื่อบาริสต้าสามารถควบคุมช็อตกาแฟได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ เครื่องนี้เนี่ยครับเราสามารถควบคุมตัวหน้าจอนี้นะครับ ผ่านปุ่มฝั่งซ้ายนี้ หรือเราสามารถควบคุมผ่านปุ่ม keypad เล็กๆ 4 ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ และเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีเป็นระดับเลเวลน้ำครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นว่าน้ำใน boiler เนี่ยมีระดับน้ำเท่าไหร่ และเราสามารถเข้าไปเซตค่าครับให้เครื่องเนี่ยสามารถเติมน้ำใน boiler ให้สูงขึ้นได้สำหรับสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวนะครับชาวเอเชีย ชาวจีนเยอะต้องการน้ำร้อนเยอะ เราสามารถเซตน้ำใน boiler ครับให้มีปริมาณที่มากขึ้นได้นั่นเองครับ และพิเศษมากๆครับ เครื่องนี้เนี่ยครับนอกจากที่จะเป็นเครื่องใหญ่ มีปั๊มนะครับที่เป็นปั๊มโรตารี่แล้ว มีระบบบายพาสน้ำแล้ว เครื่องนี้ยังมีระบบ mix น้ำร้อนด้วยครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยครับจะ mix น้ำเย็นและน้ำร้อนใน boiler ครับแล้วก็ออกมาตรงก้านนี้ครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ over จนเกินไป จนทำให้รสชาติกาแฟเนี่ยเพี้ยนนะครับ เรามาดูกันนะครับกับตัวน้ำร้อนนี่ฮะจะเห็นว่าการจ่ายน้ำเนี่ยเป็นเส้นที่แบบสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีลักษณะที่ฟู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดขายจุดหนึ่งเลยครับของเครื่องชงกาแฟที่ดีนะครับ และเรามาดูส่วนนี้กันบ้างครับ ส่วนนี้เป็นส่วน auto steam ครับเขาจะมาพร้อมกับปลอกนี่ครับ ซึ่งเป็นปลอกสำหรับกันร้อนนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอานมนะครับ ใส่ pitcher แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็กดปุ่มเดียว นี่ ตัวเครื่องครับก็จะทำการเป่าฟองนมครับ พอได้อุณหภูมิที่เหมาะสม 65 องศา เซ็นเซอร์ก็จะสั่งการทำงานให้ตัดการทำงานทันทีครับ เหมาะสำหรับโรงแรมครับที่ต้องการทำนมร้อนทำชาร้อนทำโกโก้นะครับ แล้วก็ต้องการความรวดเร็ว สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ แต่พิเศษกว่านั้นครับสำหรับท่านใดที่เป็นบาริสต้าสายลาเต้อาร์ตเราสามารถใช้การ steam แบบลาเต้อาร์ตกับก้านนี้ได้ครับ โดยที่ท่านสามารถถอดปลอกนี้ออกมาครับ แล้วก็ใช้ตัวปลายเนี่ยครับ steam นมกับ pitcher ที่ท่านชอบได้เลย รับรองเลยครับว่านมที่ออกมาเนี่ยนอกจากจะเนียนนุ่มนะครับรสสัมผัสดีรสชาติหวานนะครับ อร่อยนะครับ แล้วก็ยังเทลาเต้อาร์ตได้ง่ายมากๆ นั่นเองครับ และสำหรับท่านใดครับที่สนใจอยากทดลองในการชงกาแฟกับเครื่อง Magister รุ่น Delta รุ่นนี้นะครับ สามารถมาทดลองครับ มาใช้มาชงนะครับ มาชิมกาแฟกับเครื่องนี้มาสัมผัสมาลูบมาจับเลยครับ ที่ WORLDWIDE Coffee Shop ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ